สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ เรามาพบกับ TI Game นะฮะไปเกมด้วย วันนี้ผมจะมานำเสนอการติดตั้ง Airshou นะฮะผมจะเรียกชื่อมันอย่างนี้แล้วกัน Airshou ฮะ จะอย่างแรกก็ต้องมี Shou ก่อนนะฮะนี่ เดี๋ยวฮะแป๊บนึง นี่ต้องมี Shou ตัวนี้ฮะตัวที่ผมเคลื่อนไหวอยู่ เพราะ เดี๋ยวค่อยติดตั้งทีหลังเอาไว้หาเองให้มันเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วกันฮะ อันนี้อาจจะมาสอนนะฮะ วิธีการติดตั้งเข้า Safari เลยครับ อุ๊บ อุ๊บลืมไป นี่ก็เข้า Google เลยครับ แล้วก็พิมพ์เลย Show You นี่ Airshou กดเลยฮะ นี่มันจะมีหลากมายหลายแสนนี่ให้ติดตั้งอันนี้ด้วยฮะให้ติดตั้งอันนี้ก่อนนะครับก่อนที่ติดตั้ง Airshou เดี๋ยวผมจะค่อยสอนในคลิปหน้าฮะ แล้วก็กด Airshou นี่เลยครับนี่มันจะโผล่มาเป็นอย่างนี้ โผล่มาเป็นอย่างนี้เลย แล้วกด Airshou เข้าไปเลย นี่มันจะมีโผล่อะไรมากมายมหาศาลแล้วก็กด install Airshou กดปุ๊บ อันนี้ภาษาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ให้ติดตั้งกดติดตั้งก่อนนะฮะอันนี้ผมยกเลิกเพราะผมติดตั้งเรียบร้อย แล้วออกแล้ว สมมติเราติดตั้งไปแล้ว เราก็กดเข้า มันจะมี ที่จริงมันจะมีให้ล็อกอินสู่ Shou นะฮะคุณจะเลือกล็อกอิน Shou อะไรก็ได้จะเป็น Facebook Twitter Google พอล็อกอินเสร็จมันจะเข้า มา จะมีให้2หัวข้อเลือกนะฮะอันละให้เลือกอันล่าสุดถ้าจะอัดคลิปนะฮะกดปุ๊บกดไปเลย พอกดปุ๊บมันจะมีว่าให้บอกกด iPhone เข้านี้เราก็กดอันนี้ไปฮะ แล้วก็กดเลือกไอ้จอหน้าทีวีนะฮะมันก็จะกดอัดให้เรา อย่างเงี้ยฮะนี่คือการสอนการติดตั้งนะฮะผมไม่บอกกับวิธีใช้นะครับขอโทษนะฮะอันนี้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ